สวัสดีครับพี่น้องครับ พูดจาภาษาวัว มาแล้วครับ พี่น้องครับวันนี้ผมมี หนึ่งฝูง ที่ต้องการย้ายบ้านนะครับ เป็นฝูงวัวเนื้อ นะฮะ เป็นฝูงวัวเนื้อชาโลเล่ลูกผสม แบงกัสลูกผสม และก็บรามันลูกผสม ทั้งหมดเนี่ยห้าสิบสองตัวพี่น้องครับ ห้าสิบสองตัวนี้นะฮะ แบ่งเป็น แม่วัวเนี่ยสามสิบสองตัวเลยครับนะฮะ แม่วัวใหญ่ๆสวยๆเนี่ยสามสิบสองตัว แล้วก็ วัวรุ่นแปดตัว วัวเล็กสิบสองตัว นะครับ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยฮะ ว่าแต่ละตัวเป็นอย่างไรบ้าง ผมบอกได้เลยว่า ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ถ้าท่านได้ดูคลิปนี้จนจบแล้ว กลัวอย่างเดียวก็คือกลัวว่าท่านจะโทรไม่ทันครับผม พิกัดวัวอยู่ที่อำเภอเมืองสวง จังหวัดร้อยเอ็ด พี่น้องครับ เบอร์โทรติดต่อช่องทางการติดต่อ ผมขึ้นให้ตรงหน้าจอ เอาละครับ เดี๋ยวไปฟังราคากันเลยครับ ก่อนฟังราคาพี่น้องครับ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดเดียวครับผมนะฮะ สำหรับท่านที่ อยากจะขุนวัวนะครับ แต่ว่า ไม่มีที่ขาย ไม่มีที่ไหนประกันราคาให้นะครับ ที่นี่เรามีประกันราคาซื้อออกให้นะครับ นะฮะ เราประกันราคาซื้อออกให้ นะครับ มีสัญญาให้แล้วก็มีเงินมัดจำ วันทำสัญญาอีก หนึ่งหมื่น บาทนะครับ เพียงแค่ท่านมีทุนนะครับ ซื้อ วัวซากตัวเมียนะฮะ จากทางเราเข้าไปขุนนะครับ ในราคากิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท นะครับ เมื่อท่านขุนอ้วนแล้วนะครับ เราซื้อคืนนะฮะ เราซื้อคืนในราคา หกสิบสาม บาทพี่น้องครับ เท่ากับว่าท่านเนี่ยได้ส่วนต่างถึง สิบสาม บาทครับ นะฮะ มีสัญญา มีเงินมัดจำนะครับ รายละเอียด โทรเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้ตามเบอร์โทรที่ผมได้ขึ้นไว้ให้ตรงนี้ครับผม เอาละครับพี่น้องครับมาถึงช่วงบอกราคานะฮะ ถ้าท่านคิดว่าราคานี้คุ้ม กับจำนวนวัวที่จะขายนะฮะ ก็ดูต่อครับผม ถ้าคิดว่าไม่คุ้มดูแล้วแพงก็กดผ่านไปได้เลยครับผม กลัวอย่างเดียวครับ คือกลัวว่าท่านจะโทรไม่ทันนะฮะ กลัวว่าท่านจะโทรไม่ทัน ห้าสิบสอง ตัว นะครับ แม่วัว สาม สิบสอง นะฮะวัวรุ่นแปดวัวเล็กสิบสอง ราคาขายครับผม หกแสนบาทถ้วนครับ หกแสนบาทถ้วนฮะนี่คือตัวที่หนึ่งครับตัวนี้ เป็นบาเล่นะครับไซส์ใหญ่นะฮะไซส์ห้าร้อยเลยครับตัวนี้ ดูครับ นี่คือตัวที่หนึ่งครับผมตามผมมาครับอาจจะไปไวหน่อยนะครับเพราะว่าวัวเยอะมาก ตัวที่สองก็เป็นชาโลเล่เหมือนกันครับตัวนี้ไซส์สี่ร้อยปลายๆเลยนะฮะเป็นวัวดีเชื้อดีกระดูกดีครับตัวนี้สูงประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบเลยครับเนี่ยนะฮะ รวมอยู่ในชุดห้าสิบสองตัวครับผมถัดมาเป็นวัวสาวนะครับที่ผ่านมาสองตัวคือผสมแล้วนะฮะแต่ว่ายังไม่ตรวจท้องครับตัวนี้ก็ผสมแล้วเหมือนกันครับชาโลเล่เลือดสูงครับตัวนี้ นี่ครับ สังเกตดูฮะชาโลเล่เลือดสูงเนี่ย ส่วนสูงจะไม่เยอะนะครับแต่ว่าเขาจะได้ในเรื่องของอัตลักษณ์และก็ลำตัวที่ค่อนข้างหนาค่อนข้างตันนะครับ นี่คือตัวที่สามครับรวมอยู่ในห้าสิบสองตัวนี้พี่น้องครับเห็นสามตัวนี้แล้วก็คุ้มแล้วใช่ไหมล่ะครับตามผมมาเรื่อยๆครับผม ถัดมาครับก็เป็นชาโลเล่เลือดสูงอีกนะครับดูฮะ โอ้โหพี่น้องเอ๋ยดูครับราคานี้ผมว่า มันคุ้มสุดๆเลยล่ะครับดูเนี่ยฮะ ดูครับชาโลเล่เลือดสูง นี่ฮะ เดี๋ยวดูอัตลักษณ์ใกล้ๆหน่อยนะครับนี่ นี่นะครับจมูกชมพูหลาเลยพี่น้องครับดูแผ่นหลังครับผม นู่นนะฮะผิวพรรณเนี่ย สวยใสเปล่งปลั่งเลยแล้วก็มีหนุ่มน้อยหนึ่งตัวตรงนู้นนะครับแค่ตัวเล็กไม่คิดนี่ก็ผมว่าคุ้มสุดๆแล้วล่ะครับนะฮะคุ้มสุดๆแล้วนะครับ อ่าถัด ถัดมา เดี๋ยวผมให้ดูฝั่งนี้ก่อนนะครับตามผมมาเรื่อยๆครับ นะฮะตามผมมาเรื่อยๆวันนี้ดูจนครบทุกตัวเลยเนี่ยนะฮะวัว วัวเล็กเพศผู้หนึ่งตัวอยู่ตรงนี้ครับ อ่า แล้วก็ จะมีวัว เล็กรุ่นอีกสองตัวอยู่ตรงนี้นี่ฮะ นี่นะครับ นี่ครับ ไม่ต้องไปคิดครับคิดแค่ แม่วัวใหญ่สามสิบสองตัวก็คุ้มสุดๆแล้วครับนี่คือ Beefmaster ครับเลี้ยงลูกฮะ ลูกเนี่ยสวยเด็ดเลยนะครับเป็นเพศเมียด้วยนู่นครับลูกนอนอยู่ตรงนู้นฮะ สีเนี่ยแดงเข้มเห็นไหมครับตรงมุม รางอาหารนู่นนะฮะแม่วัวนี่ก็ร้อย สามสิบห้าได้ครับส่วนสูง เสร็จแล้วมาดูวัวท้องครับนี่ฮะ แบงกัดท้องนะครับตัวนี้ ดูครับเหลี่ยมตัวลำตัว ท่านคิดว่าอย่างไรครับ ลองคอมเมนต์เข้ามาครับ ตัวนี้มันชอบกล้องนะฮะเนี่ยนะฮะจะหันหน้าให้กล้องตลอดเลย แต่ว่าอัตลักษณ์รูปร่างโครงสร้าง สวยครับ ท้องครับผม ดูครับ นี่ฮะ ถัดมาตัวนี้ผมว่าเป็นวากิวนะครับ วากิวเลี้ยงลูก นู่นนะครับ เห็นลูกไหมฮะ นี่นะครับ ตัวนี้ร้อยสี่สิบ เกือบๆเลยนะฮะ ส่วนสูงตอนที่เขายืนเนี่ย เนี่ยนะครับ อ่ะ เป็นแม่เลี้ยงลูกนะครับ อาจจะมี อ่า ผอมบ้างแต่ว่าไม่เยอะตัวนี้ แล้วก็นี่ฮะ ชาโลเล่เลือดสูงครับผม เลี้ยงลูกครับ นู่นลูกชาย นี่แม่ของเขาครับ ไซส์ร้อยสามสิบครับแบบนี้ นี่ฮะ ลำตัวยาวครับ ดูนะครับผม โอ้โห ไปไวหน่อยนะครับ วัวเยอะมากครับผม ห้าสิบสองตัว เดี๋ยวดูไม่จบนะครับ บางคนอาจจะ เบื่อซะก่อนนะครับ มาดู แม่วัวชาโลเล่ไซส์ใหญ่ นะครับ นี่ฮะ เนี่ยครับตัวนี้ ใหญ่นะครับ ถ้าเนื้อเต็มเนี่ย โอ้โห ตัวนี้ติด หกเจ็ดร้อยเลยครับ นะฮะ แล้วก็เลือดสูงด้วย เนี่ยนะครับ เลี้ยงลูกครับ ก็เลยดูอาจจะเนื้อน้อยไปนิดนึงนะฮะ แต่ว่า อัตลักษณ์ครบครับผม นะฮะ อัตลักษณ์ครบ แล้วก็ตรงโน้นมีวัวรุ่นบาร์มันแดงๆอยู่ตรงนั้นนะฮะ อายุประมาณ เจ็ดแปด เดือนนะครับ เจ็ดแปด เดือน เดี๋ยวผมให้ดูลูกของเขาหน่อย ลูกดีมากครับตัวนี้ นี่ฮะ ดูครับผม นี่ครับ ลูก เพศ เมียนะฮะ ดูครับ คู่นี้เนี่ยคุ้มมากๆเลย ลูกเนี่ยอย่างสวยเลยฮะ ดูครับ สวยใสมาก ท้ายสวยเลยครับ เนี่ยฮะ ลูกครับ ดูครับผม นี่ฮะ แม่ แล้วก็ มาดู บาเล่ ไซส์ใหญ่ นี่นะครับ บาเล่ไซส์ใหญ่ ตัวนี้มี มาจะติด สี่ร้อย บวกอะครับ น้ำหนักครับ เนี่ยครับ ดูครับ ร่องรอย การเป็นสัตว์หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะฮะ ท้องกี่ตัวก็ไม่ได้รับประกันครับผมนะฮะ ไม่ได้รับประกัน แต่วัววันนี้เนี่ยผมว่าคุ้มมากๆเลยล่ะครับ นะฮะ คุ้มสุดๆเลยแหละ แล้วก็ แม่เลี้ยงลูกครับ นี่ ไซส์ใหญ่ครับ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บวกเลยนะฮะ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บวกครับ เป็นบาเล่เหมือนกันนะครับ เป็นบาเล่เลือดประมาณ ห้าสิบ นะครับ นะฮะ เนี่ยครับ ลูกนอนอยู่ตรงนู้นครับ ลูกไม่ต้องดูครับ ดูแค่แม่วัว สามสิบสอง ตัวนี่ก็คุ้มแล้ว ตัวนี้เป็นวากิวนะครับ ตัวนี้น้ำหนักอยู่ประมาณสัก สามร้อย ได้นะครับ ตอนที่เขายืนนะฮะ แล้วก็ลูกดีมากครับนู่นนะฮะ ดูนะครับ ดีมากๆครับลูก ไปไหวหน่อยครับผม แล้วก็นี่ฮะ วัวสาวชาโลเล่ เลือดสูงเลือดดี ค่อนข้างหนาครับตัวนี้เป็นวัวสาวครับ ส่วนสูงประมาณสักเกือบเกือบร้อยสามสิบได้นะฮะ ถัดมาครับผม นี่ฮะ บาเล่ไซส์ใหญ่ ตัวนี้รูปร่างโครงสร้างเด็ดเลยทีเดียวนะครับ สวยเด็ดเลยทีเดียว ห้าสิบสอง ตัว หกแสนบาท หาไม่ได้นะครับ นะฮะ หาไม่ได้ครับ ถัวเฉลี่ยตัวละหมื่นนิดๆนะครับ ถัดมาครับผม ชาโลเล่ เลือดดีเลือดสูงอีกหนึ่งตัวนี่ฮะ ดูอัตลักษณ์ซะก่อนครับผม ใบหน้า จมูกชมพูขอบตาใบหู หัวจุก ตัวนี้สูงประมาณน่าจะร้อยสี่สิบได้ครับ นี่นะฮะ ต้องขออภัยฮะ อยู่นอกคอกนะครับ ถัดมาก็ยังเป็นบาเล่ครับ นี่ฮะ จมูกยังมีดำด้านอยู่ครับผม นี่ครับ นี่ก็อาจจะเนื้อน้อยไปสักนิดนึง แต่ว่าโครงสร้าง ร้อยสามสิบหก สามสิบเจ็ด ได้ครับ ดูครับผม และก็ที่สำคัญตัวนี้สีทองครับพี่น้องครับ แล้วก็ดีด้วย นี่ครับ ดูหลังดูทรงท้ายยก วัวแบบนี้หายากมากๆครับ ชาโลเล่สีทองฮะ นี่นะครับ มุมกล้องอาจจะดูทึบๆนะครับ แต่ว่าตัวจริงเนี่ย สีทองเลยครับ นี่ฮะ ใหญ่หนาด้วยครับ นี่ครับดูอัตลักษณ์ครับผม อ่า ไม่ใช่สีแดงนะครับ ออกทองทองเลยฮะ นะครับ เหลืองก็ไม่ใช่ครับผม นี่ครับ สุดยอดครับตัวนี้ สวยมาก แอดชอบตัวนี้เลยนะครับ เหมาะที่จะเป็นแม่บล็อกแม่พันธุ์มากๆตัวนี้ครับ ถัดมาครับผมเป็นแองกัสเลี้ยงลูกครับ นู่นนะฮะ ตัวลูกไม่ต้องไปคิดครับ ดูแค่แม่ สามสิบสอง ตัวนี้ก็ถือว่าคุ้มสุดๆแล้วฮะ นี่ครับ โอ้โห พี่น้อง เฉลี่ยแล้วตัวละหมื่นกว่าบาท หาที่ไหนได้ครับ ที่นี่แหละครับ พูดจาภาษาวัวครับผมดูฮะ กระดูกแข้งขาผิวพรรณเม็ดสี เนียนมาก เนียนตานะครับ ผิวสีผิวขนเนี่ย ถือว่าสวยโอเคเลยครับ เนี่ยฮะ อ่า แล้วก็มาดูบาร์มันเลือดสูงตัวนี้ครับ นี่ฮะ ทำเขาเรียบร้อยครับ ตัวนี้ถ้าตลาดนัดเนี่ย บอกสามหมื่นละครับ แบบนี้นะฮะ แต่ว่า รวมอยู่ในชุด ห้าสิบสอง ตัว หกแสน บาทครับนะฮะ ห้าสิบสอง ตัว หกแสน บาท ตัวนี้มองมองดูแล้วเป็นวัวสาวนะครับ นี่ฮะดูครับ ส่วนสูงเกือบเกือบร้อยสี่สิบแล้วครับนะฮะ ความใหญ่ความหนาความลึกนะครับ ใบหน้าใบหูใช้ได้หมดเลยครับ นี่ฮะ ตัวนี้สวยครับบาร์มันสำหรับสายบาร์มันฮะดูครับ เนี่ยนะฮะ หน้ากะโหลกสวยปากใหญ่กินเก่งครับแบบนี้นะครับ แล้วก็แม่เลี้ยงลูกตัวนี้อาจจะผอมสักนิดนึงครับ นี่ แต่ลูกดีนะฮะนั่นนะครับ ลูกนอนอยู่ตรงนั้นเป็นเพศผู้ครับผม นี่ครับ อ่า ตัวนี้ออกไทยๆหน่อยนะครับ นะครับ ไทยกลางครับแบบนี้ อ่า ตัวนี้ผอมหน่อยครับผม บอกตามตรงนะครับ ไม่มีกั๊กไม่มีปิดบังครับผม ถัดมาก็ยังเป็นลูกผสมแบงกัสนะฮะ เลี้ยงลูกนะครับ ลูกเพศผู้ นี่ก็ไม่เลวครับผม ร้อยสามสิบห้าบวกมีครับ นี่ครับ ใบหน้า ใบหู ลำตัว สวยครับ นะฮะ สวย แล้วก็มีวัวสาวสองตัวตรงนี้ครับ เนี่ยฮะ เป็นชาโลเล่เลือดสูง ตรงนี้ แล้วก็ตรงนู้นอีกหนึ่งตัวครับนู่นนะฮะ สีออก เอ่อ เหลืองๆหน่อยตรงนั้นฮะ เป็นวัวสาวนะครับ ตัวนั้นจัดให้เป็นวัวสาวครับ อายุเกินขวบแล้วครับผม นะฮะ ตัวนี้จัดให้เป็นวัวรุ่นนะครับ เพราะว่าชาโลเล่เนี่ย อายุ แปดเก้า เดือน อีกแป๊บเดียวก็เป็นสัตว์แล้วล่ะครับ นะฮะ แล้วก็มาดู เอ่อ วัวไทยเลี้ยงลูกนะครับ เป็นไม่ใช่ไทกี้นะครับ นี่นะฮะ ดูครับ เหลี่ยมดีครับ เหลี่ยมดี ลำตัวดี ผิวพรรณดี แล้วก็ลูกเพิ่งคลอดอยู่ตรงนู้นครับ นะฮะ ลูกไม่ต้องไปคิดราคาครับ ดูตามผมไปแม่วัวใหญ่ สามสิบสอง ตัวเนี่ย หกแสน บาทนี่ก็คุ้มแล้วครับผม นะฮะ ตรงนู้นเป็นชาโลเล่ เดี๋ยวให้ดูครับ มันอยู่ฝั่งโน้นนะ อาจจะไกล แล้วก็วัวรุ่นหนึ่งตัวนอนอยู่ตรงนี้ครับ ชาโลเล่เลือดสูงครับผม เนี่ยฮะ วัวรุ่นหนึ่งตัว ถัดมาของสวยอยู่ตรงนี้แล้วครับท่าน นี่ฮะ ตีเบอร์ด้วยนะครับตัวนี้ ผิวดีมากครับนะฮะ โลโก้อะไรไม่รู้ แต่ว่าขาขวาด้านหน้าเนี่ยประทับเป็นเลขหนึ่ง แสดงว่าเป็น ซี หนึ่ง นะครับ เป็น ซี หนึ่ง เป็น เอฟ หนึ่ง ประมาณนั้นฮะ นะครับ ถ้าเรียก บีฟมาสเตอร์ ก็จะเป็น ซี หนึ่ง นะครับ ถ้าเรียกบาร์มันก็จะเป็น เอฟ หนึ่ง นะครับ เนี่ยนะครับ ดูครับตัวนี้สวยมาก ผิวสีเนี่ยสวย ผิวขนสวย ขนมันเงางามครับ นะฮะ วัวดำต้องแบบนี้ครับ นะฮะ ไอประเภทดำๆด้านๆที่ เอ่อ เหมือนวัวมีพยาธิแบบนั้นไม่สวยฮะ แต่อันเนี้ยเนียนกริบนะครับ เนียนกริบเลยนะครับ แล้วก็ไปดูชาโลเล่แม่วัวอีกหนึ่งตัวที่ผมบอกว่ามันอยู่ไกล นี่ฮะ ตัวนี้ก็เลือดสูงครับ นี่ พี่น้องดูครับนะสังเกตไม่ยากครับ ใบหูสั้นๆนะฮะจมูกชมพู บนขนหัวมีจุกเล็กน้อยนะครับ ดูครับนี่ฮะอ่าตัวนี้ได้ในเรื่องของความยาวครับ สวยครับ แล้วก็คุ้มสุดๆละครับแบบนี้ ถัดมาตรงนี้ครับ นี่ก็ไม่ธรรมดาครับ เรื่องของพันธุกรรมสายพันธุ์ชาโลเล่เลือดสูงอีกหนึ่งตัวนะครับ แต่สีเนี่ยจะออกเหลืองๆทองๆนะครับ ตัวนี้นะฮะสีจะออกเหลืองๆทองๆส่วนสูงเกือบเกือบร้อยสี่ครับแบบนี้เนี่ยนะฮะดูครับ นี่ร้อยสามสิบห้ายังไงบวกแน่นอนนะครับ ตัวนี้ก็น้ำหนักน่าจะติดสามร้อยบวกครับนะฮะติดสามร้อยบวกเลยดูครับ แล้วสวยๆแม่ลูกตรงนี้ครับผมอ่ะดูท้ายของแม่ก่อนนะครับ ดูครับ นี่ฮะแม่ ชัดเจนครับในเรื่องของอัตลักษณ์นะฮะตัวนี้ตามสายตาผมอาจจะเลือดยังไม่สูงเท่าไหร่แต่ว่าโครงสร้างรูปร่างอยู่ตรงนี้เลยครับอยู่ที่เขาเลยนะฮะน้ำหนักตัวเนี่ยติดห้าร้อยนะครับติดห้าร้อยครับตัวนี้บวกลบอาจจะบวกด้วยซ้ำไปนะครับคือลำตัวยาวกระดูกแข้งขาใช้ได้หมดทุกอย่างเลยนะครับดูฮะเนี่ยนะครับดูความยาวครับเต็มจอเลยฮะและที่สำคัญลูก <coughs> ไม่ธรรมดาครับนี่ลูกก็ดีมาดีเลยครับเนี่ยนะฮะนี่ครับดูครับดูเทียบกับแม่อะแม่ลูกนี่ครับโอ้โหพี่น้องครับถัดมานี่ฮะ <coughs> ตัวนี้ยังออกบาเล่อยู่แต่ว่าจุดเด่นคือผิวพรรณผิวสีสีขนไม่มีด่างไม่มีกระเนียนกริบนะครับผิวสีสวยมากนะฮะผิวสีสวยมากดูครับนี่ฮะห้าสิบสองตัวหกแสนบาทไม่รู้จะไปซื้อที่ไหนครับหาไม่ได้ครับแบบนี้ต้องเชื่อผมฮะถ้าไม่เชื่อผมท่านก็ต้องรอดูคลิปต่อไปก็แล้วกันนะครับว่าจะมีใครกล้าเปิดราคาแบบพูดจาภาษาวัวหรือไม่นะครับเนี่ยนะฮะออกบาเล่ครับตัวนี้จมูกมีดำด้านนะครับอ่าแต่สวยมากครับ <coughs> ถัดมาก็ อ่า เป็นไทยใหญ่แล้วกันตัวนี้นะครับ ไทยใหญ่ส่วนสูงเนี่ย หนึ่งร้อยสี่สิบ บวก ยืนไกลหน่อยขออนุญาตซูมให้ดู นี่ครับ อืม ตลาดขายกันอยู่ สองหมื่น กว่าครับแบบนี้นะฮะ ตลาดขายกันอยู่ สองหมื่น กว่า ทำไม สองหมื่น กว่า เพราะว่า มันติดเนื้อนะครับ ติดเนื้อครับ เนี่ยฮะ รวมอยู่ในชุดหมื่นกว่าบาทเนี่ยแหละครับ ถัวเฉลี่ยนะ อ่า แล้วก็แบงกัสตัวนี้อาจจะมองไกลหน่อย อ่ะ เดี๋ยวซูมให้ดู ที่ผมถ่ายอยู่เนี่ยเป็นแอป <coughs> ปกติ ถ้าซูมจะแบบนี้ครับ นี่ฮะ อ่า เขาเดินมาแล้ว เนี่ยครับผม ดูครับ นี่ครับ เดินมาแล้วเรียบร้อย นี่ฮะ แบบนี้ตลาดก็เกือบเกือบสองหมื่นแล้วครับ เพราะว่าวัวดำ กำลังเป็นราคาเลยตอนนี้นะฮะ สังเกตดูผิวสี สังเกตดูสีขน วัวดีต้องแบบนี้ครับนะฮะ วัวดีต้องแบบนี้แหละครับ ลำดับต่อไป นะครับ เป็น วัวไทยกลางเลี้ยงลูกตรงโน้นเดี๋ยวถ่ายให้ดูครับนะเขานอนอยู่ไกล น่าลูกดูครับ ลูกดีเลย นะครับ ลูกดีเลยนะฮะ เดี๋ยวไปถ่ายให้ดูครับ <coughs> อ่ะแม่ลูกแล้ว เดี๋ยวแม่จะเดินตามลูกมานั่นนะครับ อ่า คู่นี้ตลาดขายกันอยู่ หมื่นกว่า นะครับ ถ้าแบบนี้นะฮะ แต่วันนี้ถัวเฉลี่ยแล้ว หมื่นนิดๆต่อตัวครับนะฮะ ห้าสิบสองตัว หกแสนบาท แล้วก็บาร์มัน รูปทรงรูปร่างดีๆตรงนี้อีกหนึ่งตัวครับ นี่ฮะ อ่า ร้อยสี่สิบโดยประมาณครับ ส่วนสูง นี่ครับ วัวสาวครับ ทรงอย่างนี้ฮะ นี่ครับ ดูครับ อำเภอเมืองสวง จังหวัดร้อยเอ็ด เบอร์โทร ผมขึ้นค้างให้ตั้งแต่ต้น กลัวอย่างเดียวคือกลัวจะโทรไม่ทันครับ และก็ตรงนี้ฮะ นี่ ยานมออกมาตรงนี้ประมาณสามตัวนี่ก็ เป็น วัวหนุ่มน้อยสามตัวเพศผู้นะครับ อ่า เป็นเพศผู้ทั้งหมดเลย นี่ครับ รวมอยู่ในชุด ห้าสิบสองตัวพี่น้องครับ เอาละครับพี่น้องครับทบทวนอีกหนึ่งครั้งนะฮะ ช่วงนี้ ซื้อได้ต้องซื้อเลยครับนะฮะ เพราะว่าราคาคงไม่ ลงต่ำไปมากกว่านี้แล้วล่ะครับนะฮะ ราคาคงไม่ลงต่ำไปมากกว่านี้แล้ว ยิ่งโดยเฉพาะวัวดำตอนนี้เป็นกระแสอย่างมากนะครับ จีนต้องการเยอะมาก นะครับ วัวขุนอ้วนแล้ว วากิว แองกัส พวกนี้นะครับ มีเท่าไหร่เอาหมดเลยครับสำหรับจีนตอนนี้นะฮะ พิกัดวัวอยู่ที่อำเภอเมืองสวงจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้องครับ ทั้งหมด ห้าสิบสอง ตัว ราคาขายคือ หกแสน บาทครับ แบ่งเป็นแม่วัวเนี่ย สามสิบสอง ตัวเลยครับ เนี่ยฮะ อย่างเงี้ยนะครับ ผมถือว่าเป็นแม่วัวนะครับ อ่า แล้วก็วัวรุ่น แปด ตัว วัวเล็ก สิบสอง ตัว ไอ้วัวใหญ่สามสิบสอง ตัวเนี่ย ราคา หกแสน บาทเนี่ย ถือว่าไม่ถึง ไม่ถึง สองหมื่น นะครับ ต่อตัวนะ เนี่ยฮะ ไม่ถึง สองหมื่น ตัวเล็กถือว่าแถมไปเลยนะครับ ตัวเล็กอีก ยี่สิบ ตัวถือว่าแถมไปเลยแล้วกันนะฮะ เนี่ยนะครับ โทรเข้ามาตามเบอร์โทรที่ผมได้ขึ้นให้ตรงหน้าจอนะครับ ช้าไม่ทันแน่นอน กลัวอย่างเดียวคือกลัวจะโทรไม่ทันครับ เอาละครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพูดจาภาษาวัววันนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ